んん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  พันหกครับพันหกครับดอกยิบสี่สี่ดอก 24, ดอะอ่าสี่ดอกครับ ออกกันแบบสุดๆดอกครับผมของแบบนี้ต้องลองครับ